ทุกคนไอซ์มาที่สนามบินเวียดนามนะคะ แล้วก็เลยทำให้ไอซ์เนี่ยสนใจหุ้นสนามบินเวียดนามค่ะ คนเยอะแบบนี้ทุกคน ถ้าเราได้เป็นเจ้าของได้เป็นหุ้นส่วนอ่ะมันจะปังขนาดไหนนะคะไอซ์จะพาทุกคนมาดูหุ้น ACV ของเวียดนามนะคะ ว่ามีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง แล้ววันนี้ทุกคนสามารถที่จะลงทุนหุ้นเวียดนามแบบรายตัวได้แล้วนะคะ ผ่านทางโบรกเกอร์สบายโตะค่ะ เพราะว่าเขามีสบายโตะ Global Trade นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปเปิดพอร์ตกันได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอยากจะดูข้อมูลหุ้นตัวนี้แล้วกับ ACV ไอจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกๆช่องทางของ SBI ไทยออนไลน์ไว้เลยค่ะ เอาละค่ะ เพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลย
หุ้นตัวนี้นะคะมีชื่อย่อหุ้นว่า ACV จากบริษัท Airport Corporation of Vietnam ลักษณะธุรกิจของเขานะคะก็จะเป็นการดำเนินการและก็จัดการสนามบินทั้งหมด 22 แห่งทั่วประเทศเวียดนามค่ะ แบ่งเป็นสนามบินนานาชาติ 7 แห่ง และสนามบินในประเทศอีก 15 แห่ง และสนามบินที่ไอไปเนี่ยจะมีชื่อว่าเตินเซินยัตซึ่งอยู่ที่โฮจิมินห์และคนเยอะมากๆ จนตัวเองนะคะต้องเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็เปิดดูว่าเฮ้ยกำไรเป็นยังไง และการประกาศงบในไตรมาสล่าสุดนะคะ ไตรมาสที่ 4 ปี 2024 เนี่ย เทียบกับปีก่อนนะ 2023 อ่ะ เติบโตขึ้น 111%เวอร์วังมากอ่ะทุกคน และพอมาดู EPS ก็มีการเติบโตมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยไปดูได้ในเว็บไซต์ของ ACV เลยค่ะ หรือว่าจะเข้าไปดูที่ investing.com ก็ได้นะคะ และคุณก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตลงทุนหุ้นเวียดนามกับสบายโตะได้แล้วนะคะ ที่สบายโตะ Global Trade ค่ะ หาไม่เจอก็เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ sbaito.co.th นะคะ และคลิปหน้าจะเป็นหุ้นอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวไอจะนำข้อมูลมาให้กับทุกคนอีกนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องทางของ SBI ไทยออนไลน์ไว้เลยค่ะ